สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ครับกับช่องศูนย์รถเข้าใหม่นะครับกับเม้งนะครับเพชรยนต์นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับโรงช่างนะครับของทางสักกะใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มินบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ครับตอนเช้าครับของวันอาทิตย์ครับที่ สิบหก นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีเลยนะครับ วันนี้ครับด้านหน้าผมพานะครับมาชมนะครับในส่วนของตัวรถครอบครัวนะครับ พี พี วี นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้ถือว่าเป็นแบรนด์ครับยอดนิยมสุดประหยัดเลยนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ของตัว ดี ไอ Blue Power นะครับ เริ่มมาที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับรุ่นตัวครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ แล้วนะครับไฟด้านหน้านะครับไปเป็นงานของตัวไฟเบรกเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วนะครับมี Daytime Running Light ให้พร้อมนะครับพร้อมงานไฟด้านบนนะครับที่เป็นงานของตัวไฟ Daytime ของตัว แอล อี ดี รุ่นโชว์ตัวนี้ครับเป็นรุ่นของตัว Mu-X ครับของตัว สามจุดศูนย์ ครับตัวครับ ดี เอ ดี วี ดี ตัว NAVI เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ไมล์น้อยมากๆครับไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับจากด้านหน้าครับเป็นงานโครเมียมนะครับสองชั้นโครเมียมเขี้ยวยักษ์นะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างมีให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ราคาออกใหม่ครับป้ายแดงเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ สี่พัน บาทนะครับ วันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ครับขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทครับ ต่อมาครับเลขทะเบียนครับเลขทะเบียนสวยๆเลยสามตัวนะครับแปดกไก่ชชิงหนึ่งเจ็ดแปดครับของกรุงเทพมหานครนะครับรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นของตัวการขับเครื่องสี่ล้อนะครับด้านล่างครับรุ่นของตัวโฉมที่เป็นของตัวเนวี่ครับโฉมปีสิบเก้านะครับเขาจะตัดด้วยงานครับสีเทานะครับด้านล่างสกินงานโครเมียมมีให้เรียบร้อยล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กสิบแปดนิ้วนะครับเดิมๆนะครับสภาพเดิมจากโรงงานนะครับยางครับได้ยางปียี่สิบสองแล้วนะครับ ระบบเบรกที่ข้างล่างครับเป็นเหล็กดิสทั้งสี่ล้อนะครับช่วงล่างสภาพเดิมนะครับรถสภาพเดิมนะครับแทบจะไม่มีร่อนนะครับบุบหรือล้อลักยิ้มรถคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานครับของทางบริษัทไทยเพชรกิจรถมือเดียวนะครับสภาพเดิมเลขไมล์น้อยๆเลยเพียงแค่แปดหมื่นโลเท่านั้นนะครับต่อมานะครับจะมองข้างเป็นงานโครเมียมจกพับปรับไฟฟ้านะครับมีงานไฟเดียวในตัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจบด้านหน้าเป็น acoustic glass แล้วนะครับของตัวด้านหน้าก็คือป้องกันในส่วนของตัวเสียงรบกวนนะครับหรือเสียงนั่งลมที่ปะทะตีเข้ามานะครับภาษีพรบนะครับเดี๋ยวผมทำการดูแลต่อให้นะครับคันนี้ครับเขาจะหมดวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับคันนี้ครับสภาพแรกเล่าได้เข้านะครับยังไม่ทำการปรับสภาพเลยนะครับผมให้ดูนะครับรถสภาพเดิมสวยเลยนะครับคันนี้อาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับขึ้นเข้ามาใหม่นะครับผมทำการรีวิวให้เห็นรายละเอียด detail นะครับไม่ว่าจะเป็นภายในครับภายนอกก่อนนะครับบริษัทเราเพชรยนต์นะครับเปิดมานะครับยี่สิบห้า ปีนะครับเรามีทีมงานจัดซื้อนะครับที่มีประสบการณ์นะครับในการสรรหารถคุณภาพเกรด A ตรงนี้เข้ามานะครับถ้าลูกค้าครับรู้สึกไม่สบายใจครับเรามีบริษัทมาตรฐานของทางซัพพลายเออร์ครับที่เป็น inspection เข้ามาตรวจสอบรายละเอียดของตัวรถครับโครงสร้างให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับลูกค้านะครับสบายใจได้ครับเชื่อใจได้ครับซื้อรถคันทางครับเป็นเพชรยนต์ครับต่อมาครับงานใช้ด้านข้างสภาพเดิมตัดด้วยงานสีเทาครับสภาพเดิมสวยนะครับกระจกแท้เดิม นะครับจากโรงงานนะครับระบบของตัวแผงประตูด้านหน้าครับมีระบบของตัวป้องกันนะครับ alarm ฉุกเฉินให้ของตัว safety system ให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้ามจับงานโครเมียม ติดตั้งงานกันสาดให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับกันสาดครับเป็นกันสาดแท้เดิมนะครับของศูนย์นะครับ ต่อมาภายในของเจ้า Mu-X คันนี้นะครับเขาจะได้เป็นงานนะครับเบาะสีครีมนะครับเบาะปลาคนขับเขาจะเป็นงานไฟฟ้านะครับแต่ข้างๆเขาจะเป็นงาน manual สภาพเบาะเดิมนะครับพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะครับพวงมาลัย multifunction option ที่เขาให้มานะครับก็คือหน้าจอนะครับเดิมโรงงานระบบของตัวแผนที่นำทางแอร์เป็นงานแอร์ออโต้และนะครับงานด้านในเขาจะเป็นงานสีโทนนะครับเขาจะตัดเป็นงานลายไม้นะครับออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ที่ที่สำคัญเลยนะครับกล้องบันทึกด้านหน้าเจ้าคันนี้นะครับมีให้ระบบของตัวตัดแสงออโต้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในนะครับสภาพเดิมนะครับแผงประตูนะครับตัดด้วยงานลายไม้กระจกลดลงไฟฟ้านะครับโครงสร้างนะครับของตัวของน็อตนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับ รอยสปอตเป็นอาร์คนะครับด้านบนผมทำการแกะให้ดูนะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับงานเสาบีนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับของตัวงานหัวน็อตทางด้านล่างด้านด้านบนครับ ต่อมาไล่เรียงให้ดูงานครับแผงประตูนะครับสปอตเป็นอาร์ค ด้านข้างนะครับสภาพเดิมนะครับลูกยางแทบไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยครับรถในงานใช้งานครับ สภาพเดิมมือเดียวข้อดีของรถในงานนะครับเขามีการเข้าศูนย์พัฒนานะครับทุกระยะแล้วนะครับก็คือเขาจะใช้งานประมาณครับ สี่ถึงห้า ปีเขาก็จะปลดประจำการครับนำมาขายนะครับหรือขึ้นราประมูลนะครับ ต่อมานะครับในส่วนตรงงานด้านหลังนะครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับเบาะปรับพับได้นะครับก็คือ หกสิบ สี่สิบ นะครับทำการพับไปดูนะครับเขาจะพับขึ้นนะครับหมุนทางด้านข้างนะครับ เพื่อขึ้นลงนะครับใช้งานครับได้สะดวกสะดวกเลยนะครับงานหน้าจอด้านหลังสิบนิ้วมีให้ของตัวแถวสองแถวสามนะครับ งานพรมนะครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยสภาพเดิมนะครับ หัวน็อต mark สีแต้มสีอยู่ครบนะครับรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับ ด้านหลังนะครับสภาพเดิมนะครับ ในส่วนของตัวงานนะครับภายในของเจ้าคันนี้นะครับถือว่ากว้างเลยนะครับเจ้า Mu-X คันนี้ครับตอบโจทย์ของการใช้งานนะครับในเครื่องยนต์ที่นะครับไม่ว่าจะเป็นครับขับขี่นอกเมืองขึ้นเขานะครับคันนี้นะครับในเมืองก็ได้นะครับอัตราการสิ้นเปลืองถ้าใช้งานปกติเครื่องยนต์ของตัวดีเซลครับถือว่าเจ้าครับ ISUZU Mu-X คันนี้ตอบโจทย์ของการใช้งานในเรื่องของตัวความประหยัดนะครับขึ้นอยู่อัตราการเร่งของการใช้งานถ้าเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับใช้งานจริงๆตกอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลนะครับถ้าขับทางไกลครับต่อลิตรเลยนะครับโครงสร้างของตัวงานเสา C สภาพ detail นะครับเดิมๆนะครับสภาพของตัวแม็กนะครับคันนี้ไม่แทบไม่มีปีรถฟุตบาทเลยนะครับผมยังไม่ทำการชำระล้างหรือเก็บเลยของตัวงานนะครับโครงสร้างสภาพเดิมนะครับระบบช่วงล่างครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวเบรกครับของตัวครับ เอ บี เอส นะครับอ่ากระจายแรงเบรกของตัว อี บี ดี เสริมแรงเบรกของตัว บี เอ นะครับป้องกันการเล้าหมุนของตัวครับ อี เอส ซี นะครับด้านหลังครับเขามีระบบของตัว อี เอส ซี ควบคุมการทรงตัวให้เรียบร้อยนะครับด้านท้ายไฟภาพสภาพเดิมสวยใสนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับด้านท้ายติดตั้งงานเซ็นเซอร์นะครับแจ้งเตือนในกรณีที่เราทำการถอยครับให้อีกสี่ตำแหน่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมด้านซ้ายด้านขวาหรือตรงกลางเขามีระบบของการแจ้งเตือนให้เรียบร้อยนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับไฟเบรกที่สามนะครับมีให้กล้องมองหลังเจ้าคันนี้มีให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับด้านบนนะครับเขาจะมีงานของตัวลูก rack หลังคานะครับในการติดตั้งของตรงงาน rack ด้านบนในการขนของเพิ่มเติมนะครับเสาสัญญาณ shark fin ด้านบนนะครับมีให้ ให้ดูโครงสร้างของตรงงานด้านท้ายนะครับ ภายในครับถือว่าคันนี้กว้างขวางเลยด้วยนะครับในส่วนของตรงงาน headroom เขาเป็นงานสีนะครับครีมนะครับเขาจะทำให้ดูวิสัยทัศน์ของตรงงานด้านในนะครับมันดูกว้างขวางนะครับมากขึ้นนะครับด้านหลังนะครับเบาะพับปรับพับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเขาจะพับด้านหน้าลงไปที่วางขวดน้ำแก้วน้ำทั้งสองฝั่งมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเผาเด็ดมีให้ใช้งานนะครับหนึ่ง pot นะครับชุดประแจแม่แรงนะครับอยู่ด้านขวามือด้านท้ายนะครับมีให้ครบเลยนะครับกล่องใส่ของด้านท้ายนะครับมีให้นะครับ ต่อมานะครับให้ดูงานของตัวแอร์คอนโซลนะครับเขาจะมีให้ทั้งสามแถวไม่ว่าจะเป็นคอนโซลของตัวแถวสองแถวสามมีให้ไฟด้านหลังไว้ใช้งานส่องสว่างของตัวเก็บของด้านหลังมีให้เรียบร้อยนะครับด้านล่างนะครับล้ออะไหล่โช้คเดิมๆนะครับแหนบเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วหรือคราบสนิมนะครับหรือการใช้งานหนักๆของตัวรถคันนี้เลยนะครับฝาท้ายสภาพเดิมนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับหัวน็อตไม่มีรอยการแกะหรือการขยับกระบอกโช้คสภาพเดิมครับอัตราของดอกเบี้ยครับของเรานะครับดอกเบี้ยของเราเป็นเกรดนะครับซูเปอร์เฟอร์ครับ dealer ใหญ่ในกลุ่มของตัวย่านมีนบุรีแล้วนะครับดอกเบี้ยของเราลูกค้าที่มีเครดิตครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับสี่ปีณตอนนี้นะครับ ลูกค้าที่มีเครดิต สองจุดสามเก้า ครับเบรกข้างงวดแรกนะครับได้ดอกเบี้ย สองจุดสามเก้า นะครับผ่อนได้สูงสุดครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับคันนี้ประหยัดไปกว่าป้ายแดงออกใหม่เลยนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหารถครอบครัว พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ของตัว สามจุดศูนย์ ของตัวขับสี่ไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะครับสามารถนะครับนอกภายในภายนอกเมืองนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเสี่ยเม้งครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์นะทักเข้ามาสอบถามรายของตัวรถครับหรือเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะครับต่อมานะครับผมไม่ดูงานของตัวนะครับด้านข้างสภาพหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีรอยการแกะหรือการขยับนะครับสภาพของตัวงานภายใน headroom นะครับแทบจะไม่มีรอยเปื้อนเปื้อนนะครับหรือรอยสิ่งสกปรกหรืองาน headroom นะครับที่งานมีงานริ้วรอยขาดนะครับ งานโครงสร้างครับของตัวด้านหลังสภาพเป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับ ในส่วนของตัวนะครับออปชั่นงานภายในนะครับระบบของตัวกุญแจเป็นกุญแจ e-mobilizer นะครับระบบ Smart Entry แผงประตูด้านข้างมีให้นะครับ ออปชั่นนะครับภายในที่ให้เขาให้มานะครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการให้ดูงานเสาบีก่อนนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะ หรือการขยับนะครับ mark สีแต้มสีตามหัวน็อตสภาพเดิมนะครับให้ดูหัวน็อตด้านในไม่มีรอยการแกะหรือการขยับของตัวงานชุดประแจนะครับปอปรับครับเขาจะเป็นงานไฟฟ้านะครับฟังบุคคลขับนะครับเป็นหกทิศทางนะครับปรับนะครับไม่ว่าจะเป็นสไลด์หน้าสไลด์หลังนะครับหรือทำการยกขึ้นยกลงนะครับหรือเอนเบาะนะครับสภาพเบาะเดิมๆตึงๆนะครับคันนี้ไม่มีรอยย่นนะครับหรือรอยฉีกขาดนะครับ พวงมาลัยนะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับไม่มีรอยลอกนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับระบบของตัวการเซตหน้าจอคันนี้มีให้นะครับเดี๋ยวผมทำการครับอ่าให้ดูออปชันของตัวงานภายในของเจ้านะครับ ISUZU Mu-X สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับกุญแจเป็นกุญแจนะครับ keyless ให้แล้ว ปุ่มของตัว Engine นะครับ Start Stop จะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับ ก่อนทำการ Start เหยียบเบรกก่อนนะครับ ในส่วนของตัวนะครับหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอที่กึ่งดิจิตอลนะครับแล้วก็ manual ผสมผสานกันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว ISUZU นะครับ Mu-X อยู่แล้วนะครับหน้าจอตรงกลางไม่ว่าจะเป็นหน้าจอบอกอุณหภูมิปริมาณน้ำมัน เลขไมล์ใช้งานนะครับคันนี้ถือว่าน้อยมากๆเพียงแค่ แปดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบหก กิโลตกเฉลี่ยใช้งานตกอยู่ประมาณปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างมีให้ต่อมาผมพามาดูออปชั่นนะครับของตัวเจ้าคันนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction control ระบบของตัวเครื่องเสียงรับสายวางสายนะครับระบบของตัวเช็ค onboard หน้าจอด้านหน้าคันนี้มีให้นะครับแต่ไฟด้านหน้าเขาจะเป็นงานไฟที่เป็นนะครับเป็นนวลแต่เขาเป็นงานไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ ที่ ปัดน้ำฝนนะครับหน่วงเวลาด้านซ้ายมีให้เรียบร้อยนะครับระบบของตัวนะครับคันนี้ traction control การการลื่นไถลคันนี้มีให้นะครับหรือว่าจะล็อกความเร็วของตัวพื้นที่ลาดชันมีให้นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ระบบของตัว Auto Start Stop ในการกรณีทำการหยุดการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับเจ้าคันนี้นะครับมีให้เรียบร้อยนะครับที่เฉลี่ยด้านข้างเขาก็จะมีให้เล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อมาให้ดูนะครับในส่วนของตัวงานด้านล่างนะครับชุดคันเร่งนะครับเบรกสภาพเดิมนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับคอนโซลใส่ของนะครับเขาก็จะมีคอนโซลของตัวใส่ของด้านหน้าให้นะครับหน้าจอเดิมโรงงานนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับระบบ Eco มีให้ระบบนำทางครับเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายแอมฟัง เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม นะครับเจ้าคันนี้นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการถอดเมมออกไปนะครับมันจะไม่ขึ้นในส่วนของตัวระบบของตัว map นะครับคันนี้นะครับกล้องมองหลัง เจ้าคันนี้มีให้มีเส้นกะระยะนะครับเข้าใกล้นะครับด้านหลังเขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังเตือนให้อีกสี่จุดแล้วนะครับในกรณีที่เข้าใกล้วัตถุนะครับเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับระบบออโต้นะครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับแอร์สภาพเดิมๆเย็นเลยนะครับคันนี้ข้างล่างเขาก็จะมีพอร์ต power ใช้งานนะครับแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับคอนโซลตัดด้วยงานสีโครเมียมเป็นงาน gloss black ขอบข้างครับเขาจะเป็นงานสีบรอนซ์เงินงานหัวจับเกียร์เขาจะเป็นงานลายไม้นะครับก็คือออกแบบมาให้ดูนะครับพรีเมียมล้ำสมัยมากขึ้นนะครับระบบการขับเคลื่อนคันนี้ครับเป็นขับสี่นะครับไม่ว่าจะเป็นขับสองนะครับขับสี่การใช้งานหรือพื้นที่นะครับลาดชันหรือพื้นที่ต่ำนะครับความเร็วต่ำๆของตัว สี่ แอล คันนี้นะครับสามารถทำการปรับปรับได้นะครับระบบครับเกียร์เป็น manual ตึงๆมือเลยนะครับก็จะมีที่วาง ขวดน้ำแก้วน้ำสองช่องนะครับวัสดุสภาพเดิมนะครับที่ประเคนนะครับแล้วก็จะมีงานรีโมทของการ control ระบบของตัวเครื่องเสียงด้านหน้าด้านหลังให้คอนโซลนะครับก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆ พอ wireless ครับใช้งานให้หนึ่งพอร์ตนะครับคู่มือคันนี้นะครับรู้สึกจะมีคู่มือของการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่มือของการใช้งานของตัวรถนะครับศูนย์รับประกันการใช้งานเข้า maintenance นะครับมีให้แล้วรีโมทนะครับมีให้รถหน่วยงานนะครับคันนี้ปลดประจำการนะครับจากบริษัทไทยเพชรกิจครับมือเดียวสภาพเดิมสวยเลยนะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถนะครับเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทรถยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือแฟนทางผมได้เลยนะครับเซลเมงครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ครับหนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวเงื่อนไขนะครับทุกอาชีพของลูกค้าได้นะครับต่อมาผมพานะครับมาชมนะครับและดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของตัวด้านหน้าด้วยกันครับเครื่องคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ นะครับของตัว ดี ไอ ครับ Power สี่สูบสิบหก วาล์วแรงม้าที่เขาให้มาคันนี้ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดนะครับอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับสภาพเครื่องยนต์แรกเข้าครับคันนี้นะครับยังไม่ทำการชำระล้างหรือเก็บเลยของตัวงานนะครับให้ดูนะครับรอบเครื่องนะครับนิ่งๆปกติเลยนะครับ หัวน็อตนะครับ mark สีแต้มสีนะครับตามหัวน็อตไม่มีรอยการแกะและการขยับนะครับรถไม่มีรอยเสริมรั่วของตัวซีลของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ หรือการดัดแปลงของตัวงานเครื่องยนต์นะครับ งานฝากระโปรงนะครับให้ดูนะครับไม่มีริ้วรอยของรอยของการนะครับ แกะหรือการขยับนะครับแก้มฝั่งซ้ายหัวน็อตสภาพเดิมนะครับ งานของตัวแก้มฝั่งซ้ายด้านหน้าคันด้านหน้านะครับ nameplate มกนะครับยังอยู่ครบเลยนะครับไม่มีการแกะหรือการหลุดนะครับ คันด้านหน้านะครับสภาพเดิมนะครับงานฝากระโปรงนะครับฝั่งขวานะครับ ฉนวนกันความร้อนนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยยุ่ยนะครับ สติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับอยู่ครบเลยนะครับเดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับผมทำการชำระล้างเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของเหลวตรวจสอบนะครับระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวครับ พี พี วี ครับเจ็ดที่นั่งนะครับไว้ใช้งานสักคันหนึ่งครับมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทกับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับกับ ISUZU นะครับ Mu-X ครับตัว สามจุดศูนย์ นะครับตัว ดี วี ดี NAVI คันนี้เป็นตัวขับสี่ปี สองพันสิบแปดจดทะเบียนปีสิบเก้านะครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือทางผมได้เลยนะครับเสี่ยเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามรายของตัวนะครับรถหรือเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์กับทางผมก่อนได้เลยนะครับก็จากการนะครับฝากกดติดตามนะครับกับทางช่องสดรถเข้าเข้าใหม่ครับกับทางเม้งพยนต์นะครับเพื่อจะไม่พลาดครับโชว์สวยๆคันถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ